มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์เป็นของตัวเองกันหรือยังครับ หรือใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากเปลี่ยนเครื่องใหม่อยู่แนะนำให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Pensonic ทั้งปั่นและบดในเครื่องเดียวที่สำคัญรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เครื่องเสียหรือมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ทันทีแบบไม่ต้องรอซ่อมเลยครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเรามีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวพาสเทลน้องมาในขนาด หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์แบบครบเซตเลยนะครับทั้งโถปั่นแล้วก็โถบดซึ่งตัวใบมีดปั่นนะครับก็จะมีความคงทนแล้วก็แข็งแรง ซึ่งลักษณะการออกแบบใบมีดทั้งโถปั่นแล้วก็โถบดก็จะต่างกันนะครับเพื่อให้ปั่นแล้วก็ทำงานได้เหมาะสมมากที่สุดความพิเศษของเครื่องนี้ครับคือเขามีระบบ Safety Lock ถ้าเกิดใส่ไม่ตรงล็อกเครื่องก็จะไม่ทำงานที่สำคัญมันเพิ่มความหนาแน่นแล้วก็ความปลอดภัยระหว่างเครื่องกำลังทำงานอีกด้วยนะครับบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนใครที่อยากจะมีไว้ติดบ้านอยากจะมีไว้ขายเครื่องดื่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้รีบได้รีบครับเพราะว่ากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นใครอยากได้จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ